สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ นี่คือหม้อต้ม หม้อต้มน้ำยาสมุนไพรนะคะ เราเตรียมที่จะ ไว้ให้แด่ผู้สูงอายุนะคะ ในกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านกายและใจผู้สูงอายุชุมชนตาดอก อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่คือสมุนไพร ต่างๆนะคะ มีคุณประโยชน์มากมาย เราสั่งมาจากจังหวัดยโสธรนะคะ นี่คือเรากำลังต้ม ต้มน้ำสมุนไพรหอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ หอมมาก เพื่อเอาไว้แช่เท้านะคะ แช่มือแช่เท้าให้กับผู้สูงอายุของเราในวันนี้ นะคะก็จะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หอมมากเลยนะคะกลิ่นสมุนไพรต่างๆ ส่งตรงมาจากจังหวัดยโสธรนะคะ จะเป็นการสปามือสปาเท้าให้ผ่อนคลายยืดหยุ่นนะคะ ในส่วนต่างๆของผู้สูงอายุ กลิ่นหอมมากก็จะมีน่าจะมีตะไคร้หอมขมิ้นนะ ขมิ้น แล้วก็สมุนไพรต่างๆมากมาย ผู้สูงอายุของเราวันนี้ก็มาเข้าร่วมอบรม สิบเจ็ด ท่านนะคะ ก็จะเป็นชั่วโมงที่สองนะคะช่วงกิจกรรมช่วงที่สอง ก็จะเป็นการสปาเท้า เพื่อสุขภาพนะคะแช่นะมาแช่เท้านะคะแช่มือแช่เท้า ด้วยน้ำสมุนไพร ที่เรากำลังถ่ายให้ดูนี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามที่ชมคลิป ของเราจนจบนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะมีความสุขเฮงๆปังๆ ทุกๆคนทุกๆท่านนะเหรียญวิ่ง ดีกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปของเราจนจบนะคะ บ๊ายบาย